5 วันก่อน ให้อาหารหมาจรจัด Transition กากากหมามากมาย Transition มีหนึ่งตัว Transition ไม่ได้กิน Transition เพราะป่วยจะตายห่า เราเลยพาไป Fade in โรงพยาบาลสัตว์มหิดล
ดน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 
รอนานมาก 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 รอนาน Transition กากากหมอบอกว่าอยู่วัดมันตายแน่เราเลยต้องรับเลี้ยงมันเลยตั้งชื่อมันว่าตั้ง
Transition
จบ เริ่ม
นี่คือหมาที่ชอบหนุน เราพยายามใช้ Oxford Advanced Learner Dictionary ให้หนุน ความหนาเท่ากับไอ้ตรงนี้ มันก็ไม่หนุนนะครับ
1 นาทีต่อมาเราจึงปิดประตู อ่านเองดีวะ
ไป <laughs> ถูนะครับว่ามันอยากหนุนแค่ไหน <laughs> แล้วก็ยังมีอาหารที่กูซื้อมาให้อย่างดี แต่มึงไม่เคยใส่ใจ กูยังรู้สึกแปลกๆเลยที่มันชื่อตั้ง
มันเศร้าอะมันอยากหนุน
หนุนหนุนหนุน
หนุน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 อ้าวมันจะอยากหนุนแต่มันไอ้ทำไมหนุนไม่
หนุนสิ แต่หนุนไม่ได้
นี่มันอะไรนี
ทำไมหนุนไม่ได้
่ เฮ้ยออกไปออกไป บ้านโง่ ไป
ทำไมหมุนหนุนไม่ได้เนี่ย
กูจะหนุนโอ้ยเอาตัวยัดเข้ามาในซอกแล้ว
โอ้ย เจ็บปะวะ เรามาดูกันนะครับ หนุน
แปล Subtitle but we do not give up.
ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ลองหลายวิธีแล้วครับ เริ่มจาก อะไรนะ Oxford Dictionary
ที่มีความหนาเท่ากับ
ที่มีความหนาเท่ากับไอ้ที่หนุนปัจจุบันของมัน แล้วก็กระเป๋าการบินไทยที่โอเคเข้าใจได้ มันบางกว่า แล้วก็กล่องกีตาร์ Fender ที่รักมาก มันก็ไม่หนุนนะครับ
มันจะจ้องคานแล้วก็คลานมาหนุนคานสุดโปรดของมันอยู่ได้
มันจะ มา กูต้องโดนยุงแดก
ไม่เข้าใจ จ้องที่หนุน จ้องหน้ากู นี่ไม่ใช่ที่หนุนของกูนี่มันออกฟอร์ด
กูไม่ชอบความรู้
การเรียน
กูจะเอาเหล็ก
เย็นเย็น
หลายชั่วโมงผ่านไป
ตอนนี้หมา โอ้เย้
ถ่ายไว้ไว้
เย้
สำเร็จแล้วเราต้องปิด
โอ้ยเฮียดูกล่องกีตาร์กู
น้ำลา
น้ำลาย
ย
เราต้องทำเป็นไม่สนใจไอ้หมาหนุนนี่มันก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปแหละนะถ้าทำเป็นไม่สนใจมันก็จะเริ่มสนใจอย่างอื่น
โหน้ำลายเต็มกล่องกีตาร์กูอะ
เช็ดออกได้แหมเธอ
แพง
มันคิดว่า
ก็เช็ดออก
ดูนะครับตอนนี้เราหา solution ให้กับหมาหนุนได้แล้วนะครับ
เราต้องไม่ให้มันรู้ว่าเรา
กองกีตาร์
เฮ้ย
สนใจมันอยู่
กูต้องให้ยามันอะ